ในกล้องหนูแรงหรือเปล่า
อะไรนะ
เบาๆเนาะ
ลุกในกล้องหนูแรงไปไหม
คือไร
<laughs>
เปิดอีกเปิดอีกขึ้นอีก
นะ
อะไรแม่
เปิดขึ้นอีก
ไม่พอแล้ว
ครับ
แป๊บนึงมาเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
อะไรนะคะ
มาเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
มาเรื่องเดียวกัน
อันนี้เป็นองค์ประธานครับชุดต้องเด่น
ไม่ใช่หมายถึงคนกลางมาเรื่องเดียวกูอยู่ไม่ใช่
พี่ตี
ๆอืม
ไม่ต้องเอ่ยชื่อกูค่ะ
<laughs>
พร้อมนะคะทุกท่าน อ่ะอยากให้คุณชีวินพูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นโปรเจกต์ Love Sick The Series สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็วันนี้ก็แถลงข่าวในส่วนของตัว เอ็ม วี เวอร์ชันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็มีน้องๆนักแสดงจากซีรีส์มาร้องเพลงด้วย แล้วก็ได้พี่บอยนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ แล้วก็ได้พี่ดิวในส่วนของการสอนและดูแลน้องๆด้วยค่ะ
อ่ะพูดไปที่ไปที่มาของเพลงนี้ยังไงบ้างค่ะ
อ่ะ ให้พี่บอยดีกว่า
ครับผมก็สิบปีแล้วนะครับก็ยังอยู่ครับก็
ยังอยู่
<laughs> ยังอยู่แล้วก็ยังทำต่อนะครับก็สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับของ สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับก็ยังคงอ่าเป็นเพลงที่สื่อความหมายและความรู้สึกของตัวละครใน Love Sick เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยความที่มันผ่านไปสิบปีแล้วใช่ไหมครับก็อยากจะให้ดนตรีมันมีความ fresh มากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็จะมี
ค่ะ
sound ดนตรีที่เป็นเด็กยุคใหม่เด็กยุคนี้เนาะมากขึ้นครับผมก็จะได้ฟังกันนะครับ
อืม มีแรปด้วยเออ
ใช่แล้วก็น้องๆก็ช่วยกันแต่งแรปด้วยครับก็ทำให้เป็นเวอร์ชันที่แบบ
สมบู
พิเศษใช่ครับผม
รณ์อืม
ครับ เนื้อเพลงเหมือนเดิมเลยครับ
คือ arrange ใหม่
ครับผม
คือแค่ทำดนตรีใหม่ rearrange ใหม่
ใช่ใช่ครับตัวเนื้อเพลงทำนองเหมือนเดิมหมดเลยแต่ว่าบอยปรับ beat ให้เร็วขึ้นแล้วก็ใส่ sound ที่มีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เสียง synth ที่เป็นเสียง synth ของยุค สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปครับก็จะ refresh มากขึ้นครับผม
ก็ยังได้กลิ่นเดิม แต่ก็เป็นเวอร์ชันยี่สิบสี่
ใช่
มากขึ้น
ครับผม
พี่พี่บอยรู้สึกไงบ้างสิบปีแล้วแต่เพลงเราแบบนี้ยัง
ครับ
ตำนาน ตำนาน
ก็ครับผมจริงๆก็รู้สึกดีใจที่ยังมีโอกาสได้ได้ทำเพลงตรงนี้อยู่ครับผมก็ ยังไงดีครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผมแล้วก็ได้ยิ่งได้น้องๆรุ่น
ตื่นเต้น
สองพันยี่สิบสี่ มาลองด้วยก็ทำให้เพลงมันแบบ เนาะมันดูเป็น refresh มากขึ้นครับผม
อืม
แสดงว่าก็คือเอาทั้ง อะไรนะเมื่อสิบปีที่แล้วมาหมดเลยมาเพลงที่มันมีเป็นชุดเลยอะ
อ๋อหมายถึงหมายถึงว่าเพลงสิบสิบเพลงยังไงนะครับ
ที่ไม่ที่หมายถึงว่าในเวอร์ชันเก่าเอามาทำใหม่หมดเลยไหมดนตรีใหม่หมดเลยไหมหรือว่า
อ่าเฉพาะเพลงสั่นเพลงเดียวครับผม
นอกนั้นก็คือแต่งใหม่หมดเลยหรือว่า
ใช่ครับ
ครับ
ต้องถามทีมผู้จัดครับ
ครับ
อ่ะ เป็นเนื้อเพลงเดิม rearrange ใหม่ ให้แบบว่าวัยรุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนของเพลงอื่นๆปกติเอ่อ
ใช่
Love Sick Season ก่อนก็จะมีสิบเพลงเนาะ
ใช
ใน่เด็กๆร้องกันแต่นี้ก็เด็กๆร้องเหมือนกันแต่ว่าอีกเก้าเพลงที่เหลือจะเป็นเพลงใหม่หมดเลย
อ่า
นะครับอืม
ในส่วนของดิวรับหน้าที่ครูสอนร้องเพลงด้วย
ครับผมเป็น vocal coach แล้วก็เอ่อดูแลการร้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ช่วยพี่บอยอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นลูกมือพี่บอยดีกว่าลูกมือพี่บอยลูกมือพี่
โอ
ชช่วยกันทำมาหากินดีกว่า
ชีวิน
โอเค
ครับตอนนี้ครับผม
จริงๆเขาเป็นคู่จิ้นกันค่ะ พี่ดิวพี่บอยเนาะ
แล้วเรายืนขั้นกลางอ่ะ
ครับ
ฉันเป็นมือที่สามสำหรับเรื่องนี้เอง
โอเค
จริงๆจริงๆ ครูดิวยังไงบ้างต้องสอนน้องยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะเอ่อตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเอ่อมีพื้นฐานการร้องเพลงที่ค่อนข้างต่างกันเนาะบางคนร้องเพลงมาแล้ว
อ่า
กับบางคนไม่รู้เลยว่าร้องเพลงคืออะไร
อืม <laughs>
ครับผมแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเอ่อด้วยความที่พอมันเป็นซีรีส์เนาะเราก็เลยอยากจะแบบให้ทุกคนที่เอ่อมีบทบาทของซีรีส์เรื่องนี้ได้มา
ส่วนร่วม
ร่วมกัน ในการทำงานชิ้นใหม่ขึ้นมาฮะแล้วก็เนี่ยผมก็เลยแบบว่าตอนก่อนก่อนก่อนที่จะร้องอะครับคือเรามีการ test ก่อนว่าเออใครร้องได้บ้างใครร้องไม่ได้บ้างใครเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูว่าถ้าเกิดจะเอามาร้องเนี่ยเราสามารถ train เขาไปได้ขนาดไหนแล้วก็วันแรกที่เลือกคนร้องกันนี่คืออยู่ด้วยกันสามคนนะครับอ่าฮะแล้วก็คือแบบชีวินวางเลยคนนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะคนนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะคนนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะ
เออ อ่า
แล้วพี่บอยก็จะบอกว่าโอเคบอยเคาะบอยเคาะบอยเคาะ
บอยคอ
เหมือนห้องเชือดเหมือนกัน
ใช
อ่าฮะ
เชิญน้องมาทีละคนครับ
่
แล้วก็มาให้ร้องให้ฟังทั้งเพลงแล้วเราก็เลือกว่าอ่ะคนนี้จะอยู่ท่อ่นไหนท่อนไหนอะไร
ใช
อืม
อย่างเงี้ยครับ อยู่กันสามคนเหมือนรายการเรียลิตี้โชว์เหมือนกันนะ
ใช่
สักหนึ่งอัน
ตื่นเต้นไหมตอนนั้น
ครับผม
เออ
ตื่นครับ
ฮะ
ตื่นเลย
ตื่นเต้น
อ่
โอเค
ตื่นเต้นตื่นเต้น
า
จริงๆทุกคนจำเป็นต้องร้องได้ไหมครับหรือว่า
คือทุกคนถ้าเกิดถามว่าร้องได้เวลาร้องเพลงมันควรร้องได้เนาะแต่ว่าประเด็นก็คือว่า <laughs> นี่พูดตรงๆเลย <laughs> ร้องเพลงควรร้องได้แต่ว่าบางคนอ่ะต้องบอกก่อนว่าน้องๆบางคน no idea เรื่องการร้องเพลงจริงๆนะครับแล้วก็จากวันแรกจนถึงวันที่เราฟังเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ย น้อง
สมบูรณ์แบบที่สุด
น้องมันพยายามกันแบบ
อืม
ที่สุดเท่าที่เขาทำได้แล้วจริงๆแล้วคอยดูก้าวต่อไปดีกว่าว่าเขาจะพัฒนาตัวเองไปอีกแค่ไหน
อ่ะแล้วอย่างเพลงนี้ใครเป็น main voice
Main voice
เพลงนี้
Main voice หาก่อน
อ้าวไม่มาอ้าวงงอาชีวินหรือเปล่า
เอาอยู่ไหนนะอ้าว
เป็นหนูค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มาซิงเกิลเดี่ยวของหนูด้วย
นี่ อันนี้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 อีกหนึ่ง main voice ครับแล้ว โชคไปไหนเอ่ย
โชค
อ๋อมีน้องโชคอีกคนหนึ่งโตโต้ด้วยก็
อ๋อจริงๆโตโต้โตโต้ด้ว
main voice ครับผมเปิด
ย main
เป็น
เลยสวยๆ
voice ใช
คนเปิดเลย
่
อ่า
เพราะว่าส่วนที่เปิดเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเพลง
อืม
ถ้าเปิดมาแล้วปังก็คือ
นี่
จบ
ปัง
ใช่นี่เนี่ยโปรดิวเซอร์เลือกเลยต้องโตโต้
เออ
ใช่ต้องโตโต้เท่านั้น
เท่านั้นเป็นคนเปิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผม
อ่ะมาคุณไหนขยับมาใครเป็นคน
เอาอะไรคะคุณแม่
เอาคนร้องก่อนเอาคนร้องก่อน
อ่ะคุณร้องคุณร้องคุณร้องอ่ะ
สองคนก็มา
ใคร
เอาเป็นปุโน่ไหม
คุณโน่ฮะ
อ่าปุโน่
โอเคครับผม
อุ้ยอันนี้บอกก่อนนะครับว่าเอ่อน้องมีส่วนร่วมกับเพลงนี้ด้วยน้องแอลมอนนะครับ
อ่ะ
อ่
อ่
อ่าแอลมอน
า
า
เล่า
ก็
ได้ปะได้ปะ
แต่งแรปครับเพลงนี้
เอ
ใช่แล้วก็มีคอยมีครูดิวช่วย ช่วยแต่งเนื้อด้วยแบบ
เกาๆอีกทีครับ
เก่าๆเนื้อ แรปจะมีอยู่สามคนครับก็คือมีผมแล้วก็มีสกายแล้วก็มีเชนครับ
ก้อนสกาย
ใช่
อืม
ทำไมทำไมเราถึงได้เลือกเป็นแรปทำไมเราไม่ถึงเลือกไม่ไม่ร้อง
ก็ปกติฟังแต่แรปครับ
อ่า
ชอบชอบ
ให้คุณดิว present สองคนนี้เป็นยังไงบ้าง
present เหรอครับก็คือว่าเขาต้องบอกก่อนเลยว่าเขาตั้งใจ ตั้งใจในการทำการบ้านมาครับถึงแม้ว่าแบบเออเขาจะ no idea ก็ก็ตามแต่แต่เขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วพอเขาพอเราเห็นเด็กที่พยายามอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออ เราอยากจะช่วยเขาตบตบให้มันเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยพอเริ่มตบเข้าที่เข้าทางปุ๊บอ่ะคนนี้มาได้ไอ้คนนี้ก็อยากทำตามมาไอ้คนนี้ก็อยากทำตามมามันก็เลยแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนที่สนุกพากันทำหรืออะไรเงี้ย
แสดงว่าอันนี้คือเพิ่มมาจากเวอร์ชันเก่า
เพิ่มครับเพิ่มเพิ่ม
จริงๆแรปเรามันเกี่ยวกับอะไรครับผมเนื้อหา
ก็แบบ คล้ายๆของสั่นเลยครับก็คือเหมือนเวลาอยู่ใกล้ใครสักคนแล้วแบบใจมันสั่น
แล้วอยู่ข้างใครใจสั่นอ่ะ
เออ
ให้มันเป็นไง
ก็ใช่ด้วยครับแล้วก็แบบ ก็ผมวันนั้นผมก็แบบนั่งเขียนแล้วก็เอ๊ะจะทำยังไงดีให้มันเข้ากับ เนื้อเพลงสั่นอยู่แล้ว
อือหือ เขียนแล้วก็มาให้ผมดูพอเขียนแล้วมาให้ผมดูเสร็จปุ๊บก็แบบช่วยกันตบช่วยกันเกลาอีกทีหนึ่ง
อืม
ต่อไป อ่ะเราเอาเรา
โตโต้
เปิดความหวังของทีม เออถ้าเราเปิดปุ๊บ
โตโต้
เข้าไปเลย
เออเพราะที่วินเป็นความหวังของทีม
เป็นความหวังของทีมอันนี้ลูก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 ปั้นเด็กปั้นเด็กปั้น
อันนี้คือสั่นแล้วนะ
สั่นแล้ว ยังไงครับคุณโตโต้สำหรับเพลงนี้
ได้ได้ฟังเวอร์ชันเก่าไหมหรือว่า
ได้ฟังครับผม
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างเราพอเราต้องมาเป็นตัวแทนของทีม
กดดันนิดนึง แต่ว่าได้อยู่ครับ
เออ แค่พูดแค่นี้ยังน่ารักเลยนะคะว่า
เราก็อวยกันไส้แตก
ไม่น้องน่ารักพูดดังๆพูดดังๆลูกเนาะเอาใครมาเริ่ม
เออ
เออ
ลองเลยไหม
ร้องเลยน้องอยากร้อง คือ คือน้องบอกว่าพูดไม่ค่อยเก่งขอร้องเป็นเพลงดีกว่า อ่ะเริ่มเลยลูกไป
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม
ว้ายดีมาก คือถูกต้อง กรีดกรีดกรีด อ่ะเขาก็มีเมนร้อง
เหมือนบ้านกิจกรรมโรงเรียน เป็นแม่อะ
เป็น
ผู้ปกครองอู present ลูกมากเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นท่อนฮุก เป็นท่อนฮุกเลย หนูอย่าตื่นเต้นลูกไป
ไม่แม่
น้องตื่นเต้นมาก
ให้ผมร้องด้วยเหรอ
เอาเลยลูกไป
เดี๋ยวมีร้องเซอร์ไพรส์ตอนนั้นไง
ไปไปรอดูดีกว่า
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ หนึ่งหนึ่ง
สอง
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน
นี่ประเด็นนะประเด็นนะคือชอบ react หลายๆคนมากเลยดูไปแล้วก็ยิ้ม
แก
เออ
คือคนดูยิ้มไม่เท่าไหร่แต่คนดูหายใจตามน้อง
เหลือแรปแล้วเหลือแรปแล้วเหลือแรปแล้ว
เป็น อะไร
เหลือแรปแล้ว
แรป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วผมขอนี่แคนดิเดตนี่มา
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ร้องทั้งเพลงเลยอ่ะ
มามา อ้าว
เอามายืนให้หมดได้ทีละคนเลย
ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ได้ไหมล่ะ
เอามาเล่นสกายสกายต้นไหน
อ่ะสัก น้องเชนอยู่ไหนอ่ะมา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 
มามามาไป
เอาละสามคนละสามคน
อันนี้อาจจะเป็นแรปง่วงๆนิดนึงนะครับ
สกายง่วงเหรอ
เธอ
อ่ะยืนกันสามคนอ่ะแล้วสามคนนะ
ไป
สู้เขาลูกมา
one two three ไป
ครับ
แค่มีเธอชีวิตมันก็ดูมีค่าแค่มีเธอโลกใบนี้มันก็มีออร่าแค่มีเธอโลกใบนี้ก็ดีกว่าเดิมมากแค่มีเธอแค่มีเธอแค่มีเธอ
พอพอพอที่เหลือฟังที่เหลือฟัง
อ่า
ที่เหลือฟังในนั้นที่เหลือฟังในนั้น
เธอเอาจริง ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคะอะไรแบบเนี้ย
จริงครับจริงจริง
ปรบมือให้เชนสกายรอแอลมอนหน่อย โอเค
เอ้นี่มันเหมือนคาเฟ่เหมือนกันนะหรือยังไงวะ
ด้วยความที่เวอร์ชันเก่ามันดังแบบปังมากอะไรเงี้ยค่ะน้องๆแบบกดดันหรือเปล่า
กดดันไหม
กดดันไหมกดดันไหม
พี่พบกดดันไหม
อ่ะพี่ภพดีกว่ากดดันหรือเปล่า
พี่พบกดดันไหม
เอ่มก็อาจจะมีความกดดันบ้างครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายเป็นผลงานครั้งแรกของพวกเรา
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็จะพยายามให้เอิ่มสุดความสามารถที่สุดครับ
นะ
อ่า
ครับและนี่คือคุณหมอพบครับผม
พี่บอยคะ
ครับ
ได้ฟังแบบว่าน้องๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะกับที่แบบว่าเออจากที่เราร้องมา
บอยว่าดีมากสำหรับบอยแล้วก็ภูมิใจในน้องๆทุกคนครับว่าเก่งมากแล้วก็คือทำออกมาได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะฟังแล้วเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบสั่นสั่นอีกครั้งในแบบเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่
อืม สั่นคือลุ้น
เออลุ้นไม่ไม่มันดีออกมาดีเลยครับใช่
อ่ามันโอเค
ครับ
อ่ะให้ฝากเพลงก่อน
ใครดีคะ
ใครดีครับ
สะดวกที่ใคร
อ่ะหนูเอง
นั่นแหละองค์ประธาน
ได้ครับ
โอเคค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนน้องๆทีมงานแล้วก็ผู้จัดทุกคนนะคะ ฝากเพลงสั่นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ สามารถชมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็ช่วยกันปั่นวิวนะคะ แชร์ไปให้ถึงเลย ให้ให้โลกเขารู้ว่า Love Sick สองพันยี่สิบสี่ มาแล้ว เพลงนะคะบอกเลยว่ามีอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เยอะมาก ส่วน เอ็ม วี นะคะ มีสิ่งที่ให้เห็นความน่ารักของน้องๆอย่างเต็มที่นะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนฝากเพลงสั่น สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ พวกเราทุกคนตั้งใจทำงานมากค่ะ
คุณชีวินจะสะดวกแบบฝากเป็นแรปไหมคะ
อะไรนะคะ
สะดวกแบบเป็นแรปไหมคุณชีวินอ่ะ
เอ่อ
อ่าสำหรับ
มันจะ
ได้นะ
มันจะติดตลกเกินไปไหมคะพี่ตี
ไม่น้องๆจะได้รู้สึกแบบว่าเอ้ยผู้กำกับแบบอุ้ยมีความสามารถ
เออนี่ไงได้ชีวินต้องเอาแล้วล่ะ
เออ
แก
มา
ไม่ดูหน้าน้องได้น้องคาดหวังนะ
แล้วเดี๋ยวบอยจะ beatbox ให้
เออ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะ
ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ไปฟังน้องๆ น่าจะลื่นหูกว่า
อ่า ให้คุณชีวินอัปเดตหน่อยตอนนี้ซีรีส์ไปถึงไหนแล้ว
ลื่นหู
ตอนนี้นะคะซีรีส์ก็ถ่ายทำไป สิบ กว่าคิวแล้วค่ะ ก็ จริงๆเราวางไว้แค่ สามสิบ คิว เพราะว่าเราเผื่อไว้สำหรับปั้นเนาะปั้นต่างๆใดๆ แล้วก็เราจะได้ชมเร็วๆนี้แน่นอนภายในปีนี้ ได้เจอน้องๆลอดเล่นทะลอดแล่นทางทีวีแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถดูได้ทาง YouTube ค่ะเนาะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเริ่มมีงานติดต่อน้องๆเข้ามาแล้วด้วย แล้วก็น้องๆสามารถออกงานอีเวนต์ได้อีกเยอะมากมาย สามารถลูกค้าจ้างเลย
ให้อัปเดตซีรีส์ว่าถ่ายถึงไหนไม่ได้ขายงาน หลงประเด็นอีกแล้ว
แม่ แม่นึกออกไหมว่าอัปเดตเสร็จแล้วว่าขายงานต่อเลย
ไม่ถามว่าซีรีส์มันถ่ายถึงไหนสิบคิวมันมีอะไรยังไงบ้างมันแบบเออ
อ๋อสิบคิวแล้วสิบสิบคิวแล้วนะคะพี่ตีก็คือว่า
เออ ไม่ต้องรีบชื่อกู
<laughs>
อ่ะคุณโลกเข้ามาเลยลูกมา
อ่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ โอเคครับผม
เออขยับมาเออถ่ายทำเป็นยังไงบ้างลูกสิบืคิว
อ ม สนุกดีครับมีพี่ชีวิน
ก็ต้องมีสิเขาพี่ผู้กำกับ
โอ้ผมบอกเลยว่ามีพี่ชีวินคือแบบกองคือ สนุกมาก
อ่ะยังไงบ้างอ่ะถ้าพี่ชีวินไม่ยืนตรงนี้อ่ะ
สนุกจริงๆสนุกมาก อืม
กองก็จะเงียบๆเงียบเหงาอะ
กองก็จะเงียบๆหน่อยครับอืม
เออความยากง่ายเป็นยังไงบ้างพอได้ร่วมงานไปแล้วสิบคิวได้ถ่ายทำไปแล้ว
อืมยากไหมยากครับ แต่ว่ามีพี่ชีวินก็เลยง่าย
รับรอง
เหงื่อแตกเลย
รับรองนี่มึงไม่ตายกลางเรื่องแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
ถ้ามึงจะอวยขนาดเนี้ย
อ่า
อืมไม่ยากครับ ก็ สนุกดีสนุกดีครับ
อ่า
จริงๆแบบตอนแรกๆมันก็จะมีความแบบยากกดดันไม่รู้ต้องทำไงเพราะว่าทุกคนยังใหม่ครับแต่ว่าพอผ่านไปแบบ
อ่า
ห้าหกคิวเงี้ยครับก็เริ่มรู้ว่าแบบต้องทำยังไงบ้างแต่ละ แต่ละครั้งที่มากองแบบต้องทำอะไรบ้างเงี้ยครับ
อืมพี่ย้อนกลับไปเราทั้งสองคนได้กลับไปดูเวอร์ชันเก่าไหมหรือว่า
ใช่ ผม ก็พอรู้ว่าต้องเล่นก็ต้องย้อนกลับไปดูครับ
อ่า
ผมก็ดูดูหมดเลยอ่านนิยายดูซีรีส์อะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างคุณพุ่มกับเขาบีบยังไงบ้างเขาอยากให้ได้เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ยังไง
ขอแก้ตัวนะคะ ไม่ใช่ผู้กำกับค่ะผู้กำกับอีกคนนึงค่ะ
อ่าแล้วเราเป็นใครคะ โปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ
อ่ะโปรดิวเซอร์เขาบีบยังไงบ้างกับแบบว่าเออ
เหมือนเขาก็แบบ เหมือนบีฟ character ในเรื่องมาครับแต่ว่าเขาก็อยากให้แบบ ยังเป็นในตัวผมอยู่ใช่แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ประมาณ
เนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็ ดีครับเพราะว่าตรงเพราะว่า character โน่กับผมก็ คล้ายๆกันอยู่ แต่ก็ไม่ไม่ได้คล้ายกันมากขนาดนั้น
ตรงเลย
ตรงเลยเอาง่ายๆคือตรงเลยดีกว่า
อะยังไง
เออเอาตรงตรงเลยดีกว่าตรงเลยดีกว่า
เหมือนคล้ายไม่คล้าย หรือว่าตรง
พี่ผมเริ่มงงแล้ว <laughs> อ่ะตรงตรงเลยดีกว่าตรงเลยดีกว่า
เอาตรงอ่ะตรงอ่ะ
ใช่มันก็เลยแบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
อ่าแล้วเคมีคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะมาก อะไรนะครับ
เคมีคู่เรา
อืมก็ <laughs> เข้ากันดีครับ <laughs> เข้ากันดีครับเข้ากันดีครับ
แป๊บนึงอยู่ดีก็สนิทกันเลย เออเออเออคุณโปรดิวเซอร์เป็นไงบ้างพอเห็นแล้ว เป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วนะคะก็ต้องขอพูดเลยว่าเคมีนะคะเคมีเป็นเคมีสาธารณะนิดนึงแล้วก็เป็นเน้นเลียวมองหน้ากันเราก็เขินแล้วนึกออกไหมเนาะคือจริงๆคู่นี้ก็เป็น feel friend เนาะไปเที่ยวด้วยกันไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยก็มีความน่ารักค่ะทุกคนสำหรับคู่ปุณโน่เวอร์ชันนี้
อ่า
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วให้คุณโปรดิวเซอร์ฝากนิดนึงค่ะหลายคนคาดหวังและตั้งตารอจะได้ดูเมื่อไหร่ยังไงอันนี้ได้ฝากแล้ว
ย้อนกลับไปดูก่อนหน้าได้ไหมคะลาเล่น เอ่อขอเป็นตัวแทนนะคะ ทีมงานนะคะ ผู้จัดนักแสดงทุกคนนะคะ ฝากซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ที่ผลิตโดยเทียห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็เวอร์ชันนี้เป็นเป็นซีรีส์ไทยเรื่องแรกที่ถูกการรีเมคนะคะ พวกเราก็มีการกดดันประมาณนึงแหละ แต่เราก็พยายามสนุกไปกับมัน เพราะว่าเราทำซีรีส์มัธยมเนอะแล้วก็เอออยากให้ทุกคนเปิดใจร่วมกันดูซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ น้องๆทีมงานแล้วก็ผู้จัดทุกคนตั้งใจมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะ ก็ได้ดูปีนี้แน่นอนนะคะ ไม่มีการขยับแน่นอนค่ะ ก็ถ่ายทำไปเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ในในกองค่อนข้างสนุกแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ หลังจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์ปล่อยออกมาแบบ ให้ทุกคนได้เห็นกันเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ ก็ฝาก ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า